สวัสดีครับ การนำเสนอสื่อการศึกษาเกี่ยวกับการจัดการสินค้าคงคลัง ABC Analysis เป็นแนวคิดการบริหารจัดการสินค้าคงคลัง ด้วยการจัดกลุ่มสินค้าตามมูลค่าการใช้ในรอบระยะเวลาหนึ่งเช่น ในรอบหนึ่งปีโดยมีพื้นฐานมาจากเพลโตนักเศรษฐศาสตร์ และวิศวกร ชาวอิตาลีที่ให้ความสำคัญกับสินค้าแตกต่างกันไปตามความสำคัญที่สินค้านั้นมีต่อธุรกิจแบ่งเป็นสามกลุ่มคือมาก ปานกลางและน้อย กลุ่มสินค้าที่มีมูลค่ามากที่สุดให้เป็นสินค้า A กลุ่มสินค้าที่มีมูลค่าเพียงเล็กน้อยให้เป็นสินค้า C กลุ่มสินค้าที่มีมูลค่าระหว่าง A และ C ให้เป็นสินค้า B เราสามารถนำหลัก บี ซี นี้มาใช้กับจำนวน และมูลค่าใช้จริงของสินค้าในอดีต และประมาณการใช้สินค้าในอนาคต แนวคิดการให้บริการในระดับที่แตกต่างกันตามความสำคัญของสินค้าแต่ละกลุ่มมีผลกระทบโดยตรงต่อกลยุทธ์การบริหารสินค้ากล่าวคือเราจะไม่ใช้ทรัพยากรในระดับเท่าๆกันกับสินค้าทุกประเภท การนำ ABC Analysis ไปใช้ในการบริหารสินค้าคงคลังมีขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ สอง เก็บรวบรวมข้อมูล ข้อมูลที่พื้นฐานที่สุดที่จะต้องจัดเก็บคือมูลค่าและปริมาณการใช้สินค้าคงคลังแต่ละรายการในรอบปีข้อมูลพื้นฐานที่จะต้องเก็บ ได้แก่ สองจุดหนึ่ง สินค้าทั้งหมดของธุรกิจแบ่งเป็น สาม ประเภท สินค้าที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน สินค้าที่ไม่ได้ผลิตหรือไม่ได้สั่งเข้ามาเพิ่มอีก สินค้าที่จะใช้ในอนาคต สองจุดสอง ประวัติและประมาณการขายของสินค้า รวบรวมประวัติการใช้สินค้าในอดีต และประมาณการใช้ในอนาคตจัดเป็นหมวดหมู่แยกประเภท เป็นรายเดือน โดยประวัติการใช้อาจรวบรวมในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา ส่วนประมาณการใช้ควรมีช่วงระยะเวลาที่นานกว่านั้น เช่น เก้า เดือน อย่างไรก็ตามช่วงระยะเวลาของประวัติและประมาณการใช้ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไปตามที่กล่าวขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้า สองจุดสาม ฐานข้อมูลของสินค้าควรใช้ทั้งมูลค่าและปริมาณเป็นฐานข้อมูลสิ่งที่สำคัญคือการเก็บข้อมูลให้ถูกต้องและครบถ้วน สาม แจกแจงข้อมูลสินค้า สี่ การจัดกลุ่มสินค้า นโยบายการบริหารสินค้าคงคลังด้วย ABC Analysis หนึ่ง สินค้า A หนึ่งจุดหนึ่ง ควบคุมการเก็บและการใช้สินค้าอย่างเข้มงวดในพื้นที่ที่มีความปลอดภัยสูง หนึ่งจุดสอง มีการประมาณการใช้ทั้งปริมาณและเวลาที่แม่นยำ หนึ่งจุดสาม เก็บในลักษณะที่สะดวกต่อการขนย้าย เนื่องจากเป็นสินค้าที่มีการสั่งบ่อย หนึ่งจุดสี่ ไม่ปล่อยให้สินค้าขาดสต็อก สอง สินค้า B สองจุดหนึ่ง ควบคุมการเก็บและการใช้สินค้าในระดับปานกลางเมื่อเทียบกับสินค้า A และ C สองจุดสอง ติดตามความเคลื่อนไหวเป็นพิเศษกับสินค้ารอยต่อที่อาจปรับความสำคัญเป็นสินค้า A หรือเปลี่ยนเป็น C สาม สินค้า C สามจุดหนึ่ง เก็บสินค้าแต่ละรายการในปริมาณต่ำสุดหรือสั่งเพิ่มเติม เมื่อมีคำสั่งซื้อเท่านั้น สามจุดสอง ปัญหาในการพิจารณาไม่ได้อยู่ที่จำนวนที่จะเก็บในแต่ละรายการแต่อยู่ที่ควรเก็บสินค้านี้ไว้ในสต็อกหรือไม่ ประโยชน์ที่ได้จาก ABC Analysis หนึ่ง ใช้พื้นที่จัดเก็บสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง ประมาณการสำรองสินค้าได้แม่นยำขึ้น สาม ให้สัญญาณว่าสินค้ารายการใดควรปรับเพิ่มราคา สี่ ให้ข้อมูลเพื่อการต่อรองกับผู้จัดจำหน่าย ห้า ใช้ทรัพยากรในการบริหารสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก เพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้า เจ็ด ช่วยเพิ่มอัตราการหมุนเวียนสินค้า แปด ลดค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษา เก้า ช่วยให้การบริหารสายโซ่อุปทานทำได้ง่ายขึ้น ข้อจำกัดของ ABC Analysis หนึ่ง มีข้อบ่งชี้ที่หละหลวม สอง มีกรอบพิจารณาที่แคบ สาม จุดบอดของการใช้มูลค่าสินค้าในการจัดกลุ่ม สี่ อาจเกิดสินค้าขาดมือหรือสินค้าเกินต้องการ ห้า สินค้า B และ C มีความเสี่ยงต่อการสูญหายหรือเสียหาย หก ไม่มีประสิทธิภาพหากปฏิบัติไม่ได้ตามมาตรฐาน เจ็ด ไม่เหมาะกับธุรกิจบางประเภท การนำ ABC Analysis ไปปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จมากที่สุด หนึ่ง ตอบคำถามเพื่อตรวจสอบความพร้อม หนึ่งจุดหนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่งจุดสอง ระบบและกระบวนการ หนึ่งจุดสาม ผลประโยชน์ต่อธุรกิจ หนึ่งจุดสี่ ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลง หนึ่งจุดห้า กำหนดเวลาในการใช้ หนึ่งจุดหก ตัวชี้วัดความสำเร็จ สอง ไม่เปลี่ยนเกณฑ์การจัดกลุ่มไปมาจนเกิดความสับสน หัวใจสำคัญของ ABC Analysis คือการใช้ทรัพยากร ในการบริหารสินค้าคงคลัง ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยเน้นการใช้ทรัพยากรให้สัมพันธ์กับประโยชน์ที่สินค้านั้นมีต่อธุรกิจ และโดยเหตุที่ธุรกิจมีหลากหลายประเภทแต่ละธุรกิจจึงอาจใช้หลักในการจัดกลุ่มที่แตกต่างกัน เช่น อาจจัดตามความถี่ในการใช้หรือจัดตามผลกำไรสุทธิก่อนหักภาษีหรือจัดตามระดับราคาแต่ไม่ว่าจะจัดอย่างไรควรศึกษาให้รอบคอบรัดกุมก่อน จะนำไปใช้เป็นหลักในการดำเนินการ สาม จัดทรัพยากรและความเข้มงวดในการดำเนินการให้สัมพันธ์กับกลุ่มสินค้า โดยสินค้า A มีความเข้มงวดสูงสุด และสินค้า C มีความเข้มงวดน้อยที่สุด สี่ กำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จในการดำเนินการให้สัมพันธ์กับกลุ่มสินค้า ห้า กำหนดการทบทวนผลการปฏิบัติงานทั้งกิจกรรมและกำหนดเวลาสำหรับสินค้าแต่ละกลุ่ม หก กำหนดเกณฑ์ปฏิบัติสำหรับสินค้าส่วนเกินแต่ละประเภทในแต่ละกลุ่มให้ชัดเจน เจ็ด กำหนดเกณฑ์ปฏิบัติระหว่างคลังสินค้าในกรณีที่ธุรกิจมีคลังสินค้าที่ใช้ ABC Analysis มากกว่าหนึ่งแห่งเช่นสินค้าประเภทใดกลุ่มใด กรณีใด ที่อนุญาตให้มีการเคลื่อนย้ายข้ามคลังได้และจะจัดการกับสินค้าที่เสียหาย หรือสูญหายระหว่างการเคลื่อนย้ายอย่างไร แปด เลือกใช้โปรแกรมและซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาเพื่อการจัดกลุ่มสินค้า และคำนวณต้นทุนสินค้าตามการเปลี่ยนแปลงของการใช้ การประมาณการ และค่าใช้จ่ายในการบริหารสินค้าคงคลัง ขอบคุณครับ